สวัสดีครับ วันนี้สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวนพูนเพชร นะครับ วันนี้ ติดตามความคืบหน้าของดอก ของลูกทุเรียนนะครับ เท่านิ้วก้อยนะครับ เท่านิ้วก้อยของผมนะครับ ก็มีหลายรุ่นอยู่นะครับ ก็มีหลายรุ่นอยู่ ที่ผมบอกว่า 15 นาทีนะครับ ขยับมาเป็น 17 นาที นะครับ วันเว้นวันนะครับ ขณะนี้ นะครับลูกก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหลุดร่วงนะครับ ก็มีหลุดร่วงไปนะครับ เพราะว่า มันยังแข็งอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะเริ่มขึ้นลูกหมายถึงว่าพองมันเริ่มพองแล้ว ลูกเบี้ยวลูกอะไรนี้มันก็จะดีดออกนะครับ ตรงช่วงนี้ก็เสด็จออกหมดแล้วนะครับ เหลือ อยู่3ลูกนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ประมาณนิ้วก้อยนะครับ ข้อมือนิ้วก้อยเอานะครับ มันมีหลายรุ่นนะครับ ก็มีดอกด้วยนะครับ ก็ให้น้ำกลางๆไปนะครับ ขยับนิดนึงนะครับ ขยับนิดนึงเพราะว่าเขาปริมาณการกินน้ำเขาเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับ มันก็จะมีรุ่นใหญ่ด้วยนะครับ รุ่นประมาณนี้ จากวันที่5นะครับ จากวันที่5ถึงวันนี้ ก็จะบำรุงประมาณ10วันแล้วนะครับ ที่ผมบันทึกในตารางการดูแล การบำรุงหางแย้ แล้วก็ลูกน้อย แล้วก็ มะเขือพวงนะครับ ผมจะบำรุงทั้งหมดเลยนะครับ เพราะยังไงก็ต้องดูแลกัน ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาลงวิดีโอเรื่องของอีกพรุ่งนี้ก็ฉีดบำรุงนะครับ ก็จะ ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอน ก็จะ200 ซีซีต่อน้ำ500 ลิตรนะครับ แล้วก็ปุ๋ยน้ำสูตร13นะครับ สูตร13เสมอ นะครับ ปุ๋ยน้ำแล้วก็ แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมก็ใส่200 ซีซีต่อน้ำ500 ลิตรนะครับ แล้วก็ยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าแมลงก็เป็น อะบาเมกติน นะครับ ยาแมลงยาราด้วยฮะเฮกซาโคนาโซ นะครับใส่อยู่ที่ประมาณ500 ซีซีต่อน้ำ500 ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำนะครับ น้ำตอนนี้ก็ผมขยับนิดนึงนะครับ ขยับนิดนึง เป็น17นาที ยังให้เว้น วันเว้นวันอยู่นะครับ พอดีว่าจะทำข้อมูลให้ คู่มือให้ ยังไม่เสร็จนะครับสเก็ตอยู่นะครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยมารดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ชนวันพอดี โซลาร์เซลล์นะครับก็ไปดูโซลาร์เซลล์ฝั่งนู้นแล้ว ก็ติดตั้งกล้อง ติดตั้งกล่องนะครับไม่ใช่กล้อง โทษทีนะครับพูดผิด กล่องอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับก็ อย่างข้อมูลพารามิเตอร์ก็ยังไม่ตรงกันนะครับ ก็ยังมีส่วนอื่นที่น่าจะไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมก็จะไป เสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องของกล้วยไข่เงินล้านนะครับ ขณะนี้ก็ขึ้นลูกแล้วนะครับเนี่ย ก็มีดอกบานนะครับมีดอกเริ่มมีรุ่นหลังเป็นบานแล้วนะครับ มาดูตอนนี้ นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มไล่ตัดหญ้าแล้วเพราะว่าสูงละสูงระดับ สูงกว่าขาแล้วสูงกว่าพื้นขาเท้าขาเราแล้วนะเนี่ยเริ่มรกแล้ว เนี่ยก็จะมีรุ่นหลังที่ เริ่มบานแล้วก็ ตอนนี้ก็ให้น้ำน้อยนะครับต้อง เดินดูด้วยนะครับตอนนี้ก็น้ำน้อยนะครับต้องให้น้ำปริมาณน้อยนี่เห็นไหม แข็งนะครับตอนนี้ จริงๆรุ่นนี้จริงๆให้น้ำอยู่เว้น2 วันก็ไม่ผิดนะครับ ถ้าให้น้ำมากกว่านี้ มันจะแข็งพอแข็งมันก็หลุดร่วงเลยนะครับ ผมก็เอามาเหมือนกันนะครับ คู่มือที่เตรียมไว้แต่ว่า เดี๋ยวไปเขียนดีๆก่อนดีกว่านะครับเห็นไหม เนี่ยผมจะทำออกมาเป็นอย่างนี้เป็น นะครับอันนี้ตัวอย่าง เฉยๆนะครับ ก็ จะให้ผู้ชม ตรงนี้มันจะเป็นรูปนะครับเป็นรูปทุเรียนนะครับเป็นรูปทุเรียน เดี๋ยวใส่มาตราส่วนก่อนว่า1 นิ้ว2 นิ้ว ความกว้าง นิดนึง แล้วแต่นะครับใช้ส่วนอะไรก็แล้วแต่1 นิ้ว2 นิ้วหรือว่าเป็นรูปตั้งแต่มะเขือพวงเลยก็จะลงมาเป็น1นะระยะช่วงอะไรนะครับ ช่วงลูก เท่าอะไร เท่าไข่ไก่หรือว่าความโตของมันนะครับ เทียบเอาแล้วก็เอาไม้มาไม้ทัดวัดเอาหรือเวอร์เนียก็ได้มีขายอยู่ตาม รูปค้อนนะครับมีตอนนี้รูปค้อนน่าจะไปทุกจังหวัดแล้วมั้ง แล้วก็การให้น้ำนะครับ นี่การให้น้ำนะครับถ้าเป็นมะเขือพวงดอกหอมก็จะเราก็จะเอารูปดอกหอมมาใส่ตรงนี้ในสวนท่านนะ เอาดอกท่านมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เขียน2ให้น้ำเท่าไหร่นะครับ ในทรงหรือนอกทรงนะครับเนี่ยผมจะทำอย่างนี้แล้วก็วัน เว้นวันเว้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะสเก็ตออกมานะครับการใส่ปุ๋ยนะครับทางดินใส่ไหมช่วงนี้นะครับลูก นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับของแต่ละช่วงวัยนะครับถ้าเป็นดอกหอมแต่ของเรา